สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรนะคะ มีรถไถคูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ ตัวนี้สภาพนางฟ้าเลยมาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดดาดิน่าค่ะ แล้วก็ผานห้าตาช้างนะคะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ รถใหม่มากๆนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูสภาพใกล้ๆกันได้เลยนะคะ ตัวนี้คือสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้าสวยมากแล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ ตัวนี้ น่าใช้มากๆค่ะ นี่ค่ะ ใหม่ๆเลยนะคะ เป็นสินค้ามาใหม่นะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ตัวนี้นะคะ ชั่วโมงการใช้งานนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ เป็นระบบเกียร์ shuttle นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สะดวกต่อการใช้งานนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ เป็นรุ่นขนาดกลางนะคะ ตัวนี้ลงไร่ไถนาได้นะคะ สภาพดีมากๆค่ะ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ สี่สิบ แรงม้านะคะ มาดูด้านยางนะคะ ยางหน้าสภาพสวยนะคะ ดอกยางเต็มและเป็นยางโอตานิคู่ตัวนะคะ นี่ค่ะ ยางหลังก็เช่นกันนะคะ นี่ค่ะ กระทะล้อเป็นสีเดิมจากโรงงานนะคะ สวยมากๆนะคะสำหรับใครที่หาอยู่นะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สีตามหัวน็อตนะคะ ยังเป็นสีทองอยู่เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึมนะคะ รถสวยนะคะ มาพร้อมผานห้าตาช้างนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ ใบเต็มนะคะ สภาพสวยไม่มีรอยออกรอยดามนะคะ ลูกค้าสำหรับ L สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้นะคะ สภาพนางฟ้าเลยนะคะ พร้อมอุปกรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานเลยนะคะ ท่านใดที่อยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าก็ตัวนี้สามารถโอนจองได้เลยนะคะ รถสวยแน่นอนนะคะ ตัวนี้ นี่ค่ะ มีจะส่งให้ฟรีถึงที่นะคะสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สี่แสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะคะ สนใจโทรได้เลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ จะส่งให้ฟรีนะคะ มีค่าแนะนำให้ ห้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจก็รีบจับจองกันได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สาม หก สี่ ห้า หนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันเลยนะคะ พร้อมดูระบบไฮดรอลิกกันเลยค่ะ ใหม่นะคะ ผานสีจากของใหม่ยังไม่หลุดเลยนะคะ ตัวนี้น่าใช้มากๆ